พยากรณ์ 12 ราศีโดยอาจารย์ต่อผู้สร้างศาสตร์บุรพเทวาแห่งเรียนรู้ดูดวง สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องชาวราศีมังกร ราศีมังกรปี 2566 ปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสและการสื่อสารที่สำฤทธิ์ผลมาดูใช้ศัพท์วิชาการมากสำฤทธิ์ผลนะครับปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ดีนะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการสร้างฐานะความร่ำรวยเรื่องของการติดต่อสื่อสารประสานงานปีนี้คนรู้จักจะช่วยเสริมโอกาสดีๆในชีวิตการเดินทางไปที่ต่างๆจะช่วยเพิ่มไอเดียเพิ่มความคิดเพิ่มโอกาสทางการเงินการงานและทางธุรกิจ นั้นปีนี้เนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับการพูดจาการเจรจาการสื่อสารอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยค่อนข้างจะส่งเสริมให้ชีวิตนั้นดีขึ้นการเงินปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปเนี่ยนะครับการเงินจะมีโอกาสใหม่ๆทางการเงินเข้ามาอาจจะมาจากงานหรือธุรกิจส่วนตัวหรือแนวคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อนหากท่านใดนั้นค้าขายลองพิจารณาขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยดู เอาใหม่ย้ำอีกครั้งนะท่านจะขายสินค้าเป็นออนไลน์ก็ดีเป็นสินค้าที่เป็น face to face เจอหน้ากันก็ดีเปิดร้านก็ดี ลองพิจารณาสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่อายุน้อยจะสามารถทำได้ดีในปีนี้สร้างเงินได้ดีขึ้น แล้วก็ปีนี้ทั้งตลอดทั้งปีเลยนะมีโอกาสที่จะเกิดไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆได้ตลอดทั้งปีเลยความคิดมันแล่นก็อาจจะทำให้หลายอย่างนั้นเป็นจริงได้แต่ก็พึงพิจารณาวางแผนให้ดีสอดคล้องความเป็นจริงเนาะเรื่องของโชคลาภในปีนี้เป็นปีที่มีโอกาสได้โชคลาภทางการเงินครับโดยเฉพาะช่วงไตรมาสแรกของปีโอกาสดีมากสำหรับเรื่องของการงานการงานยังคงเป็นหนทางสำคัญในการสร้างเงินสร้างฐานะ10 เดือนแรกของปีจะมีความวุ่นวายเรื่องของการงานที่ต้องรับมือต้องแก้ไขต้องวางแผนเป็นอย่างดีอย่าใจเร็วด่วนได้แล้วก็อย่าใจร้อนเรียกร้องความสำเร็จค่อยๆวางแผนค่อยๆทำครับจะแก้ปัญหาได้ท่านใดเป็นนักลงทุนให้พึงระมัดระวังความผิดพลาดในการลงทุนด้วยในปี 2566 นี้นะแต่โดยภาพรวมยังเป็นปีที่ดีปลายปีเนี่ยจะมีเรื่องดีๆทางการเงินนั้นรออยู่นะอันนี้บอกไว้เลยเดือนที่10ไปเดี๋ยวมีอะไรดีๆรออยู่นะครับ สำหรับเรื่องของความรักพี่น้องชาวราศีมังกรครับปีนี้ความรักเนี่ย อาจจะมีช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีนะแต่ช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกันช่วงเวลาที่ไม่ดีที่ขัดแย้งเนี่ยมาจากไหนมาจากความแปรปรวนของอารมณ์ของท่านเป็นสำคัญไม่ได้มาจากคนรักไม่ได้มาจากอย่างอื่นนะแต่มันมาจากอารมณ์ของเราเองเนี่ยทำให้เกิดปัญหาได้ก็พึงระมัดระวังถ้ามีโอกาสหาโอกาสทำบุญร่วมกันครับและควรถวายสังฆทานร่วมกันโดยชุดสังฆทานนี้ควรประกอบไปด้วยควรต้องมีนะคือน้ำดื่มสะอาดน้ำหวานและดอกไม้หอมเมื่อถวายแล้วอย่าลืมอธิษฐานบุญแก่เทพพระศุกร์ผู้คุ้มครองดวงชะตา หากท่านใดที่ปีนี้ยังไม่มีคู่ยังไม่พบคู่ จิตใจไม่มั่นคง อาจจะมีโอกาสพบรักใหม่และหลงไหลได้ปลื้มตั้งแต่ต้นปีไปเลยนะนี่คือความรักของปีนี้เรื่องสุขภาพปีนี้พึงระมัดระวังเรื่องของความเครียดที่สะสมความดันโลหิต ความดันโลหิตที่นี่คือความดันโลหิตสูงนะเรื่องของการร้อนในสุขภาพสายตาดังนั้นปีนี้ควรที่จะพักผ่อนให้พอควรคลายความเครียดและควรดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆตลอดทั้งวันจะช่วยลดอุณหภูมิความร้อนในร่างกายได้และนี่ก็คือการพยากรณ์ภาพรวมครับของพี่น้องชาว ราศีมังกรในปี 2566 นี้และท่านใดนะครับถ้าสนใจพยากรณ์โดยละเอียดตั้งแต่พื้นชะตาจนถึงดวงจรรวมไปถึงอยากจะเรียนรู้การพยากรณ์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook Page เรียนรู้ดูดวงครับ